ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 26 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้มาแนะนำรถ 2 คันนะครับ คันแรกเป็นคูโบต้า L3 3608 SP นะครับ คันนี้จดทะเบียน ประมาณปี 58 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เช็คพร้อมใช้เก็บสีใหม่ทั้งคันนะครับ เครื่องเดิมไม่ได้ทำสีไม่ได้ซ่อมเครื่องนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิม ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ผานก็จะเป็นตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเก็บสีให้ทีหลังนะครับ ตัวนี้ผาน 5 ตาช้างนะครับ สีเดิม ก็สวยๆอยู่นะครับ ยังไม่ทันล้าง พวกชุดท้ายนี่เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ราคา 319,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ยางหลังประมาณสัก 80% นะครับยางหน้า พอมีดอกอยู่นะครับ ประมาณสัก 50% นะครับ 40-50% ดอกไม่ค่อยสวยนะครับ300,000 ราคา 319,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ พวกนี้พวกบูทพวกสลักเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยางดอกสูงอยู่นะครับ คันต่อไปคันนี้เป็นคูโบต้า L5018 นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 62 นะครับยางใหม่4เส้น ราคา 459,000 บาท 459,000 บาท ตัวรถสีเดิมนะครับ เก็บสีคันใบมีดด้านล่างมาเล็กน้อยนะครับ ล้อกระทะล้อสีเดิมนะครับ ผานก็จะเป็นผานใบ24นะครับ 246F นะครับ ชุดท้ายก็สีเดิมนะครับรถไล่ สีสวยๆเดิมๆนะครับ ราคา 459,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาชมกันดูนะครับ ยางใหม่สีเส้นเลยนะครับ ดูคันนี้นะครับ L3608 SP ก่อนนะครับ จดทะเบียนประมาณปี 58 นะครับ ระบบปืนไฟออกครบนะครับอันนี้เช็คปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ของหลงของเหลวเดี๋ยวเก็บถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ นี่รถเพิ่งทำเสร็จบางอย่างก็อาจจะเก็บไม่ทันครบนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 085-087-6581 นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับ ทางออกอำเภอศรีธาตุนะครับ ห่างจากหน้าอำเภอประมาณ3กิโลเลยปตท.มาประมาณ3กิโลนะครับ คันนี้ 319,000 บาท ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรก มารับเองก็มีส่วนลดให้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เดิมๆ เครื่องไม่ได้ซ่อมไม่ได้ทำนะครับ เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์ไม่หลุดไม่ดีดนะครับ สนใจมาดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ร้านก็ติดถนนใหญ่นะครับ ทางไปมาสะดวกห่างจากตัว อำเภอประมาณ 3 กิโลนะครับ ห่างจากปตท.ประมาณ 2 กิโลนะครับปตท.วังสามหมอมีที่เดียวนะครับ ตอนนี้ระบบ ของเหลวยังไม่ทันเปลี่ยนนะครับแต่พวกลูกปืนล้อลูกหมากนี่พวกนี้เช็คให้เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ใช้งานปกติ หม้อน้ำปกตินะครับ ตัวเครื่องเดิมสีเดิมนะครับ สีตัวเครื่อง พวกบูทคันหน้าพวกนี้เก็บ สลักใบมีดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พวกลูกหมากซ้ายขวานี่เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับล้อเลอแน่นนะครับ เปลือกข้างนี้เดี๋ยวหาใส่ให้นะครับ หลังคาก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ชุดมาดูชุดท้าย เราปั่นวิดีโอ แขนพวกนี้เราเก็บทำให้ใหม่หมดนะครับ <coughs> เพลาปั่นก็ยังอยู่เต็มอยู่นะครับ <coughs> ฐานก็ใบสวยใบเต็มอยู่นะครับโครงสวยนะครับ สีเดิม สนใจนะครับราคาคันนี้ก็ 319,000 บาทนะครับ สนใจก็ตัวรุ่นนี้เดิมๆสวยๆเลยไม่ได้ปรับสภาพก็มีอยู่นะครับ 36 SP น่าจะมีประมาณ 3 คันนะครับ แล้วก็ตัวธรรมดาก็มีนะครับ34 ก็มีนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับ มี 2 คันนะครับ 45 ก็มียันมาก็มีนะครับ 45 แรง สนใจมาดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ คันนี้ก็รถเดิมรถสวยนะครับ ราคา 459,000 บาทนะครับ รถจดทะเบียนปี 62 นะครับ ดินแข็งมากแล้วนะครับถ่ายไม่ค่อยลงนะครับ พอถ่ายเข้าแต่ไม่ค่อยดีครับ ต้องรอฝนตกดินทรายพอแห้งแล้วก็แข็งนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับสมบูรณ์นะครับคันนี้ รถปีใหม่นะครับจดทะเบียนปี62นะครับ รับประกันเครื่องยนต์นะครับเครื่องดีเกียร์ดี วันนี้พอเอารอบเดียวก็พอนะครับฝุ่นเยอะ ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับยางใหม่4เส้น พวกลูกปืนล้ออะไรแน่นดีนะครับปืนไฟออกครบนะครับ ราคานี้แถม เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับส่งฟรี300กิโลเมตรแรกด้วยนะครับ รุ่นนี้ราคาไม่แพงนะครับรถจดทะเบียนปี62พวกนี้เดิมๆนะครับตัวเครื่องมาร์คเมิร์กอะไรเดิมอยู่นะครับ บางคนก็ชอบถามนะครับใช้งานเท่าไหร่ ใช้งาน 1,900 นะครับ พวกเบาะพวกอะไรก็ดีอยู่นะครับ ใต้เบาะนะครับ สีสันเดิมนะครับ รถเดิมดูง่ายนะครับสีเดิม พวกลูกมงลูกหมากก็แน่นดีนะครับ มีเก็บสีคานใบมีดนะครับฝั่งนี้ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับพวกลูกหมากพวกล้อแน่นดีนะครับ เครื่องไม่มีไอระบายนะครับ หม้อน้ำก็ปกติดีนะครับ ใต้ท้องก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ กระทะล้อสีเดิมนะครับไม่มีแตกไม่มีบุบนะครับ ชุดท้าย ก็สวยนะครับรถเป็นรถไล่นะครับคันนี้ สนใจก็ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ คันนี้ 459,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ